ขึ้นมาเพื่อหน่วยรบซีลโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีเขียนเท่มากเลยอ่ะ No one left behind ก็คือเป็นคล้ายๆว่า motto ของทางหน่วยรบซีลอยู่แล้วว่าแบบไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะแบบเขาจะต้อง คือเมื่อกี้ผมคุยกับทางพี่เขานะครับพี่ที่เป็นซีลจริงๆอ่ะเขาบอกว่าต่อให้เป็นศพก็จะต้องพากลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ เราฟังแล้วแบบขนลุกอะแบบเอออย่างเงี้ยคือเขาเสียสละมาก
จริงๆเราแบบประทับใจกับการทำงานของเขาหรือได้ติดตามการทำงานของหน่วยซีลอะไรกัน
ผมว่าชอบมากเพราะว่าเหมือนกับเราเคยดูสารคดีที่เกี่ยวกับการฝึกฝนอะไรเงี้ยครับเขาต้องฝึกเป็นแบบ7-8เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ มันโหดมากนะเออกว่าที่ได้เป็นหน่วยรบซีลเพราะว่าแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราเคยเล่นเรื่องแนวสุดท้ายอะครับ ในเรื่องคือเราต้องเป็นหน่วยรบซีลไงเราก็เลยไปศึกษาเรื่องนี้เยอะมากนะครับแล้ว ก็ต้องฝึกฝนตัวเองด้วยประมาณนึงเพื่อรับบทนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบเป็นพิเศษครับ
อันนี้คนที่สนใจเขามีแบบว่าสมทบทุนด้วยใช่ไหมคะเหมือนได้ทำบุญไปด้วย
ใช่ๆก็คือถ้าเกิดใครใน800เรือนเนี่ยถ้าเกิดใครแบบ ซื้อในช่วงเนี้ยอาจจะซื้อเป็นของขวัญหรือซื้อแบบไปเก็บไว้เองอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะได้สมทบทุนในการ ทำบุญไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
Navy SEAL ขึ้นมาเพื่อให้เป็นยูนิฟอร์มเป็น part ของยูนิฟอร์มของซีลขึ้นมาเลย
ครับ อืม
ใช่แล้วก็คุณสมบัติของนาฬิกาตัวรุ่น Navy SEAL เนี่ย คุณสมบัติที่เด่นชัดของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือตัว Carbonox
ครับ
วัสดุที่ใช้ในการทำสาย
อืม
จะมีน้ำหนักเบามาก
ครับ
ค่ะแล้วก็แข็งแรงทนทานถือว่าเป็นการจดสิทธิบัตรของทาง Luminox เลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวของเรื่อง gas light
ครับ
ปกติเราจะเรียกกันว่าพรายน้ำเนาะตัวที่เป็นตัวส่องแสงสว่างอ่ะ
ครับ อ่ะ เวลากลางคืนเราก็จะแบบเอ๊ะหันมามองนั้นพรายน้ำคือปกติทั่วไป
กลางคืน ใช่แต่ว่า ใช่ค่ะแต่อันนี้ของ Luminox เนี่ยเราเป็น gas light เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Luminox เนี่ยคิดค้นผลิตขึ้นมา
อืม
ความพิเศษก็คือว่าจริงๆส่องสว่างได้ยาวนานถึง 25 ปี
อืม
จริงๆคือ lifetime แต่ว่า
lifetime คือซื้อมาปุ๊บเนี่ยส่องสว่างตลอดไป
ปลอดไป
แตกต่างจากพรายน้ำทั่วไปที่อาจจะต้องไป
ใช่
รับแสงก่อนแต่ว่าตัวเทคโนโลยีของ
ใช่
Luminox เนี่ยคือเรามองเห็นตัวเข็มนาฬิกาตลอดทั้งวันทั้งคืน
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของในตัวรุ่นNavy SEAL ทั่วไปนะคะแต่ว่าสำหรับรุ่นที่เป็น
ครับ
Limited Thai Navy SEAL ของเราเนี่ย
อืม
ความพิเศษก็คือว่าจริงๆเนี่ยมันจะมาในลักษณะที่เป็น box set
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีโลโก้ของทางหน่วยซีลไทย
อืม
พร้อมกับว่าตรงหน้าปัดเนี่ยเราจะสลักเป็น motto ของทางเป็นคำขวัญนะคะของทางซีลไทยก็คือ no one left behind
ก็ มูลนิธิ นักทำลายใต้น้ำจู่โจมของเราก็เกิดขึ้นจากการที่เราไปรับรางวัลไฟอินากัส ซึ่ง Navy SEAL Foundation ของสหรัฐได้มอบรางวัลนี้ให้เราตอนที่เราไปช่วยทีมหมูป่านะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ของเขาเนี่ยเขาเป็นมูลนิธิที่ รันโดย บุคคลพลเรือนนะครับ
ครับ
เพื่อช่วยเหลือ สมาชิกซีลแล้วก็ครอบครัวผู้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือว่าผู้พลภาพครับ
อืม
ซึ่งพอกลับมาทางหน่วยก็ จัดตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นนิติบุคคลที่สามารถบริหารด้วยคณะกรรมการ
ครับ
มีความคล่องตัวในการช่วยเหลือครับ
อืม
ซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือเราก็ได้ในเรื่องสวัสดิการและก็สงเคราะห์สมาชิกซีลและครอบครัวของไทยเราทั้งหมดครับทั้งอยู่ในหน่วยของซีลแล้วก็ที่อยู่ต่างเหล่าแล้วก็ที่เราไปด้วยนะครับจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมก็คือส่วนหนึ่งของเราด้วยที่เราได้ช่วยเหลือ
อืม อืม
หน้าที่หลักๆเราที่ได้ตั้งมา2 ปีแล้วแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับ บุตรของสมาชิกซีลที่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เสียชีวิตซึ่งเราได้ให้ทุนการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงปริญญาตรีครับ
อืม ครับ
ทุกคนที่ พ่อได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ดูแล ซีลที่ ทุพพลภาพที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับให้ สงเคราะห์เป็นรายเดือนครับตรงนี้ก็ได้ทำมาอันนี้คือเรื่องสงเคราะห์บุคคลนะครับ
ครับ ครับ
ก็ในด้านองค์วัตถุเราก็ได้สร้างพิพิธภัณฑ์หรือว่า SEAL Museum
อืม
แล้วก็มี Hall of Fame หรือหอเกียรติยศ สำหรับ ภารกิจที่เราไปปฏิบัติแล้วก็เพื่อเผยแพร่ประเกียรติคุณครับให้กับกำลังพลในส่วนนี้ให้กับประชาชนแล้วก็บุคคลทั่วไปได้เข้ามาชื่นชมผลงานแล้วก็เป็นการเชิดชูเกียรติกำลังพลส่วนนี้
ภาพข้างหลังเลยแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือว่าจะมาในรูปแบบของ
ครับ
box set
อืม
ค่ะก็คือว่าภายใน box set เนี่ยจะมีตัวนาฬิกา แล้วก็จะมีสายผ้านาโต้ซึ่งเป็นสายของแท้จาก Luminox สายผ้า
มีสายด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ปกติ Navy SEAL เนี่ยคือจะเป็นสายยางอย่างเดียวใช่ไหมครับแบบที่ผมใส่อยู่เป็นสายยางเปลี่ยนได้
เป็นสายยาง ใช่ค่ะ ใช่ เปลี่ยนได้แล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยนมาให้ด้วยเรียบร้อยเพราะจริงๆว่าเราก็ได้รับ
ครับ อืม
feedback จากรุ่นที่แล้ว
ครับ
ว่ามีหลายท่านบอกว่าเอ้ยอยากให้ลองมีสายผ้าเปลี่ยนเผื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับ
ปีนี้เราก็เลยจัดให้ค่ะนอก
จะได้ลุยได้ในทุกโอกาส
ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น dog tag
ครับ
ก็อย่างที่ทราบอยู่ว่าทหารก็จะมี dog tag เนาะตัวนี้ก็จะมี dog tag ซึ่งความพิเศษก็คือ dog tag ตัวนี้จะ run หมายเลขตามหมายเลข serial number ที่อยู่ที่ฝาหลัง
ครับ
ของ รุ่นตัวที่ได้ไปเนี่ยค่ะเป็นเบอร์เดียวกัน
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีตัว certification card ที่มาจาก
ครับ
Luminox Switzerland
อืม
คืออันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นของแท้100%ส่งตรงจากสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีการทำอะไรในประเทศไทยเลย
อืม ถามเพิ่มนิดนึงอย่างที่หลายๆท่านอาจจะเห็นตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันจะเขียนว่า Swiss Made คำว่า Swiss Made เนี่ยมันยากไหมกว่าจะได้ตรานี้ลงมามันต้องมีการันตียังไงบ้างครับ
คือจริงๆ ด้วยความที่เป็นแบรนด์ของ Luminox เนี่ยเขามีโรงงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้ว
อืม
พอเรามาทำเป็นรุ่นไทย Navy SEAL เนี่ยเดี๋ยวหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำในไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทำในไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เปล่าค่ะ คือทุกเรือนเนี่ยผลิตประกอบจากโรงงานที่สวิตเซอร์แลนด์ส่ง
เวลาคุณไปเที่ยวที่มันเป็นที่ลุยๆอาจจะไปลุยน้ำลุยทะเลทรายอย่างเวลาที่เราจะเลือกนาฬิกาเรือนไหนผมเชื่อว่าทุกๆคนเองอย่างตัวคุณเองคงมีนาฬิกาหลายเรือนแต่ว่าเวลาจะไปเดินทางไปเที่ยวแบบนี้เนี่ยจะเลือกนาฬิกาเรือนไหนใส่ไป สไตล์ยังไงครับ
โอ้ยคืออันดับแรกอะผมเลือกที่สไตล์ก่อน
อืม
คือผมให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยงามมาก
ถูกต้อง
<laughs> เพราะว่าการ match ชุดเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยคือเราชอบถ่ายภาพลง IG เนาะเพราะงั้นการที่เรามีนาฬิกาที่มันเข้ากับสไตล์เราอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งสำคัญมันเพิ่มความมั่นใจเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอเราโตขึ้นเรื่อยๆเราเดินทางเยอะขึ้นเราแบบเหมือนเราต้องการอะไรที่มันง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ต้องการอะไรที่มัน sustain มากขึ้นหมายถึงว่าใช้ได้ long term มากขึ้น
อืม
ก็เรามองเห็นสิ่งหนึ่งว่าสิ่งที่มันจะอยู่กับเราได้นานมากมันคือสิ่งที่มันคลาสสิก
อ่ะ
สิ่งที่มัน timeless
ต้องเป็นคุณภาพ นาฬิกาก็ต้องคุณภาพดี
อันนั้นคือเรื่องของดีไซน์ก่อน
ครับ
แต่พอการเดินทางของเรามันลุยมากอย่างเงี้ยเราจะต้องไปแบบคือเราลุยจริงจังเลยเราเข้าป่าเรากางเต็นท์แต่ละทีเนี่ยมันเราไม่มีทางที่จะเอานาฬิกาที่ถลอกง่ายหรือแบบ
อืม
ขาดหรืออะไรพวกเนี้ยไปใช้งานมันไม่คุ้ม
อืม
เราก็เลยต้องเลือกสิ่งที่มันทนมากๆ
ปลาโลมานะคะที่คนที่ตาบอดนะคะเขาทำก็กลายเป็นว่ามันเป็นฮิตแล้วก็พอ
อืม
ภายในแบบ 24 ชั่วโมงแบบ sold out เลยค่ะก็เลยเป็นการช่วยเสริมรายได้ให้กับกลุ่มนี้ด้วยก็เลยรู้สึกดีใจค่ะที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือได้ค่ะ
ครับ แสดงว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยคุณฟ้าใสคือจะมี passion ทางด้านนี้เป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เคยมีปีที่แล้วนะคะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยแล้วก็มี ช่วยเหลือเด็กที่แบบ underprivileged ที่ด้อยโอกาสด้วยค่ะ
เอาละครับแน่นอนนะครับสำหรับโปรเจกต์ในวันนี้ก็คือตัวเปิดตัวนะครับนาฬิกา Thai Navy SEAL รุ่นที่ 2 ซึ่งอย่างที่เราพูดไปในช่วงแรกว่าหนึ่งในหัวใจสำคัญของนาฬิกาเรือนนี้เลยคือการมอบเงินสนับสนุนให้กับมูลนิธิที่ช่วยเหลือครอบครัวของหน่วยซีลอย่างคุณฟ้าใสฟังโปรเจกต์นี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะที่
ครับ
Luminox ได้ร่วมกับ Thai Navy SEAL ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ เพราะว่าหนูเรียกว่าเขาเรียกว่า impressed มากๆนะคะกับคนที่อุทิศตนแล้วก็เสียสละช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
ซึ่ง Thai Navy SEAL ก็แน่นอนในปีที่แล้วทุกคนก็ได้ยินนะคะที่เคสถ้ำหลวงนะคะได้ช่วยเหลือ แล้วก็ได้พาทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยนะคะและเนี่ยต้องมีการฝึกฝนอย่าง
อืม โอ้โห
หนักมากนะคะเลยแบบประทับใจมากๆแล้วก็ชื่นชมนะคะที่มีการช่วยเหลือแล้วก็ปีนี้ก็มีธีม
สุดๆ
No one left behind ด้วยก็เลยแบบประทับใจมากๆค่ะ
ครับอย่างตอนถ้ำหลวงนี่คือเราทุกคนเนี่ยเกาะติดหน้าจอต้องบอกว่าพี่ๆหน่วยซีลเนี่ยไม่ใช่วีรบุรุษของคนไทยอย่างเดียวแต่ว่าเป็นวีรบุรุษของระดับโลกนะครับ Navy SEAL ของไทยเป็นวีรบุรุษระดับโลกจริงๆต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะฮะแล้วอยากจะให้คุณฟ้าใสนะครับเชิญชวนนะครับใครก็ตามที่อาจจะหาของอยู่ในช่วงเทศกาลนี้แล้วว่าจะซื้ออะไรดีเป็นของขวัญ
ใช่ คือก็ถือว่าเป็นคริสต์มาสหรือว่า New Year's Gift ที่ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็น limited edition นะคะ แล้ว
ช่วยเหลือมีแค่
การกุศลได้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะฟ้าใสมองว่าเวลาที่มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เราก็ควรที่จะสนับสนุนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหขายดีแน่นอน <laughs> เอาละครับกลับมาที่คุณรินนะครับคุณรินมีอะไรอยากที่จะฝากนะครับทิ้งท้ายเกี่ยวกับการเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ในวันนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณฟ้าใสแล้วก็หลายๆท่านเมื่อกี้ได้เล่านะคะก็ใครกำลังมองหาของขวัญพิเศษเพราะว่าจริงๆช่วงปลายปีพอดีใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ก็ใครกำลังมองหาของขวัญที่พิเศษไม่เหมือนใครก็อยากให้นึกถึงLuminox Thai Navy SEAL รุ่นที่2ด้วยแล้วก็นอกเหนือจากว่าเราสามารถ เติมเต็มความสุขให้กับคนที่เรารักเนี่ยเรายังส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ร่วม ช่วยสนับสนุนทางพี่ๆหน่วยซีลด้วยค่ะ
ครับนอกจากได้นาฬิกาเท่ๆแล้วยังได้ความสุขทางใจอีกด้วย